สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ผมยังอยู่ ที่ร้านสำรวยการช่างนะครับ จะพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ คูโบต้า 4708 SP นะฮะ ปี6 อ๋อปี 57 นะครับ มีเล่มนะครับ รถนี้ปี 57 นะครับทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบอกเรื่องราคานะฮะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ทุกคนไปดูกันเลย มาดูครับทุกคน ดูยางก่อนนี่ยางนี่ยางใหม่นะครับ ยางนี้ยางใหม่เอี่ยมเลย ดู นิ้วผมไหมนะ ยางใหม่นะครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะบอกยางหน้านี้ก็ 85% นะครับ อันนี้เป็นรถจังหวัดน่านนะครับเนี่ยออกที่น่านเลย ดูชั่วโมงก่อนดูชั่วโมงก่อน ชั่วโมงเท่าไหร่ ชั่วโมง 1,400 นะครับ 1,400 ชั่วโมงเองนะครับคันนี้ 1,400 ชั่วโมงเอง ยังไม่ถึง 1,500 ด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้คันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยฮะไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีน้ำมันรั่วแล้วซีลเซิร์นไม่รั่วฮะ ปกติยังใหม่อยู่นะครับเนี่ย สีเดิมๆเลยครับ เดิมๆเลย ไม่มีเยอะมากทุกคน รุ่นนี้ก็เป็นมีเกียร์ torque ด้วยนะ มีเกียร์ torque ด้วยรุ่นนี้มีเกียร์ torque แล้ว saddle เกียร์ saddle ดูช่วงล่าง มีเยิ้มมีซึมอะไรไหม เนี่ยไม่มีซึมเลยนะทุกคน นี่เห็นไหม ดูช่วงล่างนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะ โอเคนะครับทุกคนคันนี้ เปิดราคาที่ 495,000 บาทนะครับต่อรองได้นะ หลังคานี่ก็หลังคาใหม่นะครับทุกคนนี่เห็นไหมยังไม่เอาพลาสติกออกเลยนะครับหลังคาใหม่ ยางก็ยางใหม่นะฮะ ตัวโรตารี่นี่ ตัวปั่นโรตารี่นะมีปั่นโรตารี่มีผานไถแล้วก็มีใบมีดด้านหน้านะครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะฮะ ท่านใดสนใจนะครับบอกเลย ติดต่อได้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่วางอยู่ในหน้าจอขณะนี้หรือจะมาดูรถด้วยตาของตัวท่านเองนะครับ มาดูได้ที่ร้านสำรวยการช่างตำบลท่าวังผาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วย ถ้าท่านใดสนใจก็มาดูได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ